จริงๆแล้วโซลาร์เซลล์ไม่ได้รับพลังงานแสงแดดโดยตรง แต่เขาจับที่คลื่นความร้อนเป็นหลัก ไม่ได้จับที่แสงอาทิตย์
แสง
เดี๋ยวนี้
อืม
มีปัจจุบันมีกระทั่งแสงจันทร์มาแล้วนะครับ แผงแสงจันทร์ แล้วกลางคืนมีไฟไหมครับ กลางคืนคิดว่ามีไฟไหม เอาพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย เอาผมถามแค่นี้ มีไหม
อืม
มี แต่น้อย กลางคืนร้อนไหมล่ะพี่ เอาถามนะ
ร้อน
เออนั่นแหละครับ
ร้อน หน้าร้อนก็ร้อน
ครับ
อืม
นี่ครับ บ้านผมมีมิเตอร์วัดอยู่ มันจะได้อยู่ประมาณสักสิบสองด้วย แต่มันอัดแบตไม่ได้ เพราะแบตสิบสอง ความต่างศักย์ไม่มี นะครับ เมื่อความต่างศักย์ไม่มี ความต่างศักย์ของเราอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ทราบไหม ถึงจะอัดไฟได้
ลบสิบห้า หนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
หนึ่งจุดห้าเท่า
หนึ่งจุดห้า เท่าครับ ถ้าสิบสองโวลต์ก็คือ หนึ่งจุดห้า เท่าเข้าไป ถ้ายี่สิบสี่โวลต์ก็คือ หนึ่งจุดห้า เท่าเข้าไป นะครับ ความต่างศักย์ต้องมี ไม่งั้นจะบักแบตไม่ได้ ครับ หมด คือมันเสมอกัน เหมือนน้ำในตุ่มมันเสมอกันนะครับ มันจะไปกันไหม อ่า นะครับ ไม่ใช่สองคนปะกันนะ น้ำเนี่ย มันความต่างศักย์ไม่เหมือนกับคนสองคนปะกันนะครับ ค่าพลังงานนะครับ ในแต่ละวันไม่ต้องดูเลยมากครับ ถ้าไม่ต้องจดเลยนะ ห้าชั่วโมงต่อวัน ไม่ต้องคิดเยอะเลย ห้าชั่วโมงต่อวัน นาทีทองของท่าน นับตั้งแต่กี่โมง เก้าโมงเช้า
ถึงบ่ายสาม
จบอีกทีกี่โมงครับ
บ่ายสอง
บ่ายสอง บ่ายสามเนี่ยจบแล้ว นะครับ พอหลังจากนั้นมาเนี่ย เป็นโวลต์ลอยหมดเลยครับ โอ้ย โซลาร์เซลล์โวลต์บานเลย พอเอาโหลดไปใส่เนี่ย บับ ล่วงพ้อยไปเลยครับ เทสมาหมดแล้วเหมือนกันนะครับ แผ่นดีๆ แผ่นหนักหนาเนี่ย ร่วงตั้งแต่สามโมงไปแล้ว พอเจอสภาวะโหลด โวลต์ลอยกับโวลต์ โวลต์ธรรมดาต่างกันนะครับ นะ นะครับ ในเซลล์แสงอาทิตย์นะครับ มันจะมีสารกี่ตัวนำครับ ตัวนี้ถามว่าด้านบนนะครับ เป็นตัวขั้วบวกหรือขั้วลบ ด้านบนขั้วบวกขั้วลบครับ ด้านลมขั้วบวกขั้วลบครับ ด้านบน ด้านบนแผง ใครว่าขั้วบวกครับ ไหนยกมือมาดูหน่อยครับ กี่ท่านอ่ะ อ้าว ที่เหลือตายหมดเหรอพี่ แน่ ขั้วบวกขั้วลบครับ อ่า ใครขั้วลบ ยกมือครับ สาธุ ใครไม่ให้ความร่วมมือขอให้เป็นหมัน ไม่มีแรงเด้า นะครับ ขั้วลบนะครับ ขั้วลบ เวลามันทำงานนะครับ มันจะ ลบมันจะดันบวกก็เด้งอีบวกมันก็จะเด้งขึ้นไป แล้วอีบวกมาเปลี่ยนสภาพกับลบดันลงอีกเนี่ยครับการต่างศักย์ของมันโซลาร์เซลล์แผงมันจะทำงานแบบนี้นะครับ แต่พี่ไม่ได้ทำตัวไอตัวแอนิเมชันให้ดู มันเด้ง อัดลงมามันก็เด้งขึ้นไป นะครับ มันจะทำงานแบบนี้นะครับ มันถึงปล่อยพลังงานออกมาได้นะครับโซลาร์เซลล์ใช้อย่างนี้ แผงนะพี่หยิบแผงให้ดูหน่อยครับ แผงผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับ ในชีวิตยังไม่เคยเห็นหรอก เห็นแต่มันอยู่ข้างใน พี่พี่พี่นี่นี่นี่เอาเฟลเอาวัฟเฟิลก่อนวัฟเฟิลเอาวัฟเฟิลวัฟเฟิล ผมเรียกวัฟเฟิลนะ ในศัพท์ ศัพท์กลุ่มบาลัยของผมนะผมเรียกวัฟเฟิลนะ
ก็เหมือนวัฟเฟิล
วัฟเฟิล
อืม
อันนี้ก็ บอกตรงนะ
เอาเซลล์นั้นเหรอ
ได้มาสิบแผงเหลืออยู่สองอันน่ะ บอกจะไปต่อเองแม่งโคตรแบบเซียนเลยอะ บางบางอ่ะพี่มหาบาง จับหน่อยเดียวแม่งเละ อื้อหือไปอีกแล้ว ต่อเองห้าวห้าว
นี่แผง แผงในแผงนอก
นะ
มันจะซ้อนกันอย่างนี้
แผงเดียวครับ จริงๆมันคือด้านหน้าแต่ผมไม่ด้านหน้าด้านหลังให้ดูก็ได้
มันเป็นเล็กๆๆๆซ้อน
ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ ประมาณราคาหลักพันเลยนะครับ หลักพันกลางๆ ต้นทุนอยู่ประมาณสัก หกเจ็ดพัน วิธีการดู นะครับ ยังไม่บอก ต้องไปเจอกันในคอร์ส ผมจะบอกว่าดูยังไงว่าเป็นของจริงของปลอม มีวิธีการดูเด้อ อย่าให้เขามาหลอกเราได้นะ นะครับ แล้วหลอกกันเยอะนะ ไอ้พวกสันดานพวกนี้เยอะ นะครับ สันดานผมไม่ว่านะพี่ แต่ค่าน้ำมันของผมสามพัน เอ้าทำไมอะเนาะ พี่ครับ รถผมไม่ได้เติมน้ำนะครับ
มันก็ต้องเอาถังเอาอะไรอีก หรืออาจารย์ก่อ
นะ
ก่อเป็นเป็นเป็นแผงใหญ่
ผมทำเป็นแท้งใหญ่ๆใต้ดินลึก ขุดขุดขุดลึกลงไปสามเมตร
ๆแล้วก็ก่อเป็น
แล้วก็ขนาดกว้างอ่ะสิบคูณสิบ
ใหญ่นะ
ได้กี่คิว สูงสองเมตร
สองร้อยคิว
ร้อยคิวพัน
สี่สองพันคิว
คูณสิบร้อยคิว
เสร็จแล้วก็เอาดินกลบไปอีกเมตรนึง
สาม
ปลูกต้นไม้ได้ไหม
สามร้อย
มึงจะเอาจอบปัดสับทีเดียวถึงเมตรไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงครับ แล้วก็ทำเป็นปลูกผักแปลงผักธรรมดา
ก็ถือว่าใช้พื้นที่ให้ได้มากที่สุด
ถูกครับ เอามาแท้งมาเกะกะไม่เอา ดูดน้ำ
แล้วก็เป็นปลูกปลูกพวกผักที่รากไม่
ได้
ก็เป็นคลื่นความร้อนนะครับ แล้วก็ที่เซลล์ เซลล์เนี่ยครับ อันนี้เป็นแบบ คิดว่าเป็นแบบอะไรครับ เป็น mono หรือเป็น poly ครับ
อืม
เป็น mono หรือ poly
โอลี่ โอลี่
เออแล้ว mono เป็นไง
อืม เหลี่ยม
เป็นเหลี่ยมๆถ้าเกิดไม่มีเหลี่ยมก็คือไม่ใช่เหรอครับพี่
อันนี้เป็นโมโน
<laughs> นะครับ อย่ายึดติดมันนะครับ อย่ายึดติดคำว่าต้องมีดอกจิก มีนู่นมีนี่ ไม่ใช่นะครับ ดู nameplate จากผู้ผลิต เอา nameplate อยู่ที่ไหนอะ nameplate เราสามารถปริ้นเอาได้นะครับ ปริ้นแปะเอาได้นะพี่ เพราะเราไป โอ อี เอ็ม เข้ามา แต่ว่าต้องถามผู้ผลิตนะครับ ว่าเขาผลิตมาเป็น mono หรือ poly นะครับ ต้องถามผู้ผลิต แล้ววิธีการดูทางกายภาพง่ายๆนะครับ เดี๋ยวรบกวนสองท่านพี่วุฒิพี่รบกวนยกสองสองชุดนี้หน่อย ได้ ทั้งสองอ่ะ อ่ะ ท่าน เอาพี่หลบแสงหน่อยก็ได้พี่ <laughs> อ่า เอาคนละข้าง อ่า เอาสักทาง อ่ะ นี่นะครับ ดูทางกายภาพนะครับ ถ้าเป็นโมโน จะมีพื้นผิวเป็นสีดำเสมอ โมโน พื้นผิวดำเสมอ ไม่ต้องมีดอกจิก ไม่จำเป็นนะครับ แต่ถ้าเป็นโพลีจะออกสีฟ้าเสมอ จะเป็นลายเป็นสีฟ้า ดูแค่นี้ครับ เดี๋ยวให้ดูถัดไป อ่า โอเค ขอบคุณครับพี่ ครับ การครับ บวกดัน หรือลบดัน บวกดันหรือลบดัน
บวกได้
แล้วก็กดเปิดไฟนะครับ แบตเตอรี่ นี่นะครับ เซลล์แสงอาทิตย์อย่างที่ดูเมื่อกี้นะครับ ในส่วนของเซลล์เขาเรียกสามตัวนำก็ผมเรียกเป็นวัฟเฟิลเนาะ ต่อมาเรียกโมดูล เรียก panel แล้วก็ array โมดูลก็คือหนึ่ง หนึ่งแผงใหญ่ๆครับ นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องขอแรงไปยกแผงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะได้เห็น หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์เนี่ย ไอ้สองร้อยแปดสิบ วัตต์แม่งโคตรหนักเลย <laughs> เป็นแผงรุ่นเก่าถอดมาจากบ้าน ที่บ้านผมมีหกแผงนะครับ ปัจจุบันไม่มีแล้วนะครับ อินเวอร์เตอร์ผมกลายเป็นร้างเลยครับ คือขี้เกียจซื้อไง ถอดจากบ้านมาสอนก็ได้วะอะไรเงี้ย เออ ที่บ้านผมค่าไฟมันเท่าไหร่วะ ไม่ถึงพันนะครับ ไม่ถึงพันครับ
สอนอีสานก็เยอะกว่า
นะ
สอนอีสานก็เยอะกว่า
ค่าเน็ตยังแพงกว่าเลย ค่าเน็ตเดือนละสี่พัน อินเทอร์เน็ตผมเป็นสามสิบทับสาม สามร้อยทับสามร้อย เป็นแบบ lead line เป็นแบบตัวไอเป็นแบบ business นะครับ คือเอาง่ายๆ เมื่อกี้สีดำๆเรียกว่าอะไรครับ
ดำ
Mono
โมโนครับ
mono ครับ ท่านไม่ต้องคิดเยอะเลย mono ต่อมามี poly
ดำ โพลีสีฟ้า
แล้วก็ amorphous นะครับ amorphous เนี่ยดีไหมครับโอ้แผงแม่งโคตรดีเลยพี่เว้ยโวลต์แม่งสูงชิบเป่งเลยหกสิบโวลต์เลยนะ
แข็งดีครับ
เออหกสิบโวลต์เลยนะ ถ้าลองหารนะครับ แผงสามร้อยสามสิบวัตต์นะครับหกสิบโวลต์เอามาหารดูเลยครับ เหลือได้กี่แอมป์หารดูดิท่านหารดูดิครับสามร้อยสามสิบวัตต์ได้กี่แอมป์ครับ
ห้าห้า
นะ
ห้า
ห้าแอมป์ อันนี้คือโวลต์ที่เป็นโวลต์จริงนะครับ โวลต์ลอยเนี่ยที่มันคิดกันอยู่เจ็ดสิบกว่า โหโวลต์แม่งโคตรสูงเลยพี่ แต่แอมป์แม่งกระจอกที่เจ๋งเลย คือโวลต์สูงอะครับ
สองแอมป์
ไม่รู้จะไปทำพระแสงอะไร เราต้องการอะไรครับ
มัน
เราต้องการแอมป์เยอะ
ใช่ ต้องการแอมป์สูง ฉะนั้นเนี่ยตัว half ล่าสุดที่เป็นห้าร้อยห้าสิบสาม วัตต์ แอมป์อยู่ที่สิบ สิบจุดสอง สิบจุดห้า แอมป์ สิบจุดห้า แอมป์นะ นะครับ กว้างยาวกว่าแผงตัว สามร้อยสามสิบ วัตต์ไปหน่อย ก็ สามร้อยสิบ วัตต์ มัน default จะอยู่ที่ สองเมตรคูณเก้าสิบ อย่างที่เฮียขึ้นไปครับ แต่ตอนนี้ half ตัวนั้นอยู่ที่ สองเมตรยี่สิบ
ๆสองร้อยยี่สิบ
คูณด้วยเมตรยี่สิบ ครับ กว้างไปอีก
สองเมตรสิบนะ
ประมาณ สองเมตรสิบสองเมตรยี่สิบ
สองเมตรสิบ
สองเมตรสิบ สองเมตรยี่สิบเนี่ยครับ ประมาณเนี้ย จะ จะขึ้นไปอีกแถวนึงครับ แล้วก็ลงอีกแถว ขึ้น ตัว half เลยนะ เป็น half ราคาประมาณ เจ็ดพันนิด
ประมาณ
ๆ ประมาณเป็น half แต่ถ้าเป็นของ default จากโรงงานนะครับ มันจะเรียบแป๊บมาเลย แกะแทบไม่ออก
ไม่จริง
ใช่ครับ แทบจะซีลมาเลย
ของของผนึกดีผนึกดี
โคตรดีกว่า <laughs> อย่าได้เอาออก อย่าได้หมายจะเอาออกเลยครับ แล้วถามว่าโรงงานจีนผมเคยเจอมีปัญหาไหม
อืม
จริง
ก่อน ก่อนจะเข้าแผงนะครับ ก่อนนั้นนะครับ อย่างที่ผมคุยกับเฮียเนาะ
อ่าอ่าต้องเช็คก่อน
ผมจะให้เช็คทุกแผง
เราไม่ได้มาตรฐานอาจจะเกิดปัญหา
พอแผงมีปัญหาเราสูญเสียอะไรครับ
เสียระบบไฟ
ทรัพย์สิน แน่นอน ทรัพย์สินแน่นอนหนึ่ง ถ้าทรัพย์สิน ถ้ามันเกิดกับทรัพย์สินล่ะ ชีวิตเลยนะครับ ดังนั้นผมเวลาคุยผมจะคุยเรื่องของ safety เป็นหลัก ชีวิตและทรัพย์สินสองคนสำคัญเสมอนะครับ เพราะนั้นเวลาทำงานอย่าได้พลั้งเผลอนะครับ ไม่มีปัญหากันหลายคนแล้วนะ นี่มีปัญหาแล้วด้วย ไม่หลายคนแหละมีปัญหามาด้วยเลย ผมมาตบตรงนั้นเลยผมเผลอ พัวขามือ
แต่บริษัทใหญ่เขาเช็คเอากล้องเช็คแผงต่อแผงเนี่ยนะ
เช็คแผงต่อแผงไม่พอเขาเช็คโวลต์เนี่ยครับ
อ่า
ทุกแผงเลยก่อนจะขึ้น
ก่อนก่อนส่งมาเขาเขาถ่ายรูปส่งมาอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
ปึ๊บปึ๊บแผงแผงเบอร์นี้ซีรีส์นี้ แล้วก็
ก็ทำไมต้องเช็คเพราะว่าอะไรครับ ถ้าเป็นเป็น dead dead buffer ครับ ตัวไหนมันจะเป็นโหลด
ใช่ใช่
มันก็ขึ้นไปปุ๊บ สวยแล้วกู แต่ถ้าอย่างผมผมผมใช้โปรแกรมเป็นของ อ่า เขาเรียกว่า ของต่างประเทศครับ แต่ราคาผมจะแพงกว่าชาวบ้าน ผมไม่ค่อยทำหรอก ผมให้ทีมงานที่เชียงใหม่มาทำให้ เป็นพวกกัน ผมรับกินหัวคิวอย่างเดียวพอ พี่มันมีประมูลนี่มา แบบมีสันฐานก็มีนะ เดี๋ยวดูนะครับ นี่ครับ แบบสันฐานก็มี แบบฟิล์มก็มี แบบใสมีไหม มียังอาจารย์ แบบใสมียัง
ไม่มีแล้ว
มีแล้วในต่างประเทศครับทำหมดแล้ว เป็นสีด้วยเอาสีไหน สีแดงไหม สีเหลืองไหม สีฟ้าไหม มีหมดทุกอย่างเลยตอนนี้ แปลงค่าได้หมดนะครับ โซลาร์เซลล์ ยอดนะครับ เทคโนโลยีมันพัฒนาไปเรื่อย
ใส่สีตามหลังคาบ้าน
อย่างที่ผมสอนไปเมื่อสองปีก่อน
ไม่มีเหมือน
ผมบอกว่า ห้าร้อย มาแล้วนะ พันหนึ่งมาแล้ว ปัจจุบันเข้ามาได้ประมาณเกือบปีแล้วนะครับ ณ เวลานี้พันหนึ่งใกล้ใกล้คลอดออกมาแล้วนะ เขาเขาโฆษณาเสร็จแล้วด้วย
มาแล้ว
พันหนึ่งมาแล้วด้วย แต่ขอโทษนะครับ แบกคนเดียวไม่ได้ ขึ้นต้องรถกระเช้าขึ้นแล้วครับ เพราะว่าไม่ไหว ไม่งั้นมีปัญหาแน่ แล้วก็เอาลิฟต์ยกขึ้นไป อย่างนี้ก็ถ้าตัวนั้นมาตัวนึงตัวนี้ก็ตัว โอกาสน้อยมากที่มันจะจับดูดนะครับ แต่ถ้าทำน้อยๆแล้วก็เอามาลงที่จุดเดียวครับ นั่นแหละครับ มันจะทอนลงมาแล้วท่านสามารถ maintenance ได้ง่ายขึ้น เก็บงานได้ง่ายขึ้น แล้วก็ติด แต่ว่าบ้านนึงบอกว่าอาจารย์อยากติด ห้า เค ผมก็ติดให้นะ แต่ว่าผมใช้แบบอินเวอร์เตอร์นะครับ ห้าตัว
แต่ไม่มันง่ายนะดูดิ
เอ้าทำไมติดเนี่ย เนี่ย
มีหัวดีนะเนี่ย
พอวันหนึ่ง
หัวดีนะเนี่ย
เครื่องดับ ทิ้งไปตัว
ถามว่ามันไม่เคยเล่น
ถอดมาเคลม อีกสี่ตัวรันไหมครับ ยังรันอยู่นะ แต่ถ้าติด ห้า เค ไปรันไหมครับ อี ห้า ข้างบนนู้นนะสักกระเบือ ทำอะไรต่อไม่ได้แล้ว จบ นะครับ ฉะนั้นทำอะไรต้อง
ใจ
คิดถึงเรื่องการ maintenance
ก็ส่งอะไรมาให้ดู
เรื่องของอนาคตที่มันจะเกิดขึ้น
ดี
ความสวยงามครับ ปล่อยไว้ที่หลัง
ดีนะเนี่ย
เพราะว่าเวลาคุณติดโซลาร์เซลล์คุณคงไม่ได้เอามาเป็นเพชรประดับ คุณต้องลดค่าใช้จ่ายถูกไหม นะครับ ฉะนั้นคุณก็ต้อง อะไรครับ คุยเรื่องของการ maintenance เป็นหลักนะครับ ของผมต้องคุยเรื่องการ maintenance เป็นหลักนะ ผมไม่คุยเรื่องการที่จะเอามา สวย แต่บ้านคนรวยไม่ได้นะครับ ไม่ได้ไม่ได้ ช่างแม่งนะ สนใจแม่งนะดับก็คือดับอะ เออ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ แนะนำหลายๆท่าน ใช้เทคโนโลยีให้น้อยที่สุดสำหรับการติดโซลาร์เซลล์ ไม่นั้นเนี่ยวันหนึ่ง อาจารย์เมื่อเช้ามันได้อยู่ ฝนมันตก เมื่อเหลือ ยี่สิบสอง เค อาจารย์ โทรหากูทั้งวันเลย เพราะอะไรครับ มันมี Wi-Fi กับเครื่อง แม่งอยู่ทั้งวันเลยว่ะ มึงว่างมากเลยเนี่ย <laughs> ผมแก้ทางไงไหม
ปิดไวไฟ
ผมถอด Wi-Fi ทิ้งแล้วผมเอามิเตอร์ติดให้มัน มิเตอร์การหมุนนะ มึงอยากดูมึงไปดูเอา เดินไปสามรอบเลิกเดิน อันนี้ชัดเลยว่ามึงได้กี่หน่วย ผลิตออกมาได้กี่หน่วยอย่างผมติดไว้ที่นี่เหมือนกัน ที่สิบห้าไอ้สิบหกที่ติดในกลางที่เฮียติดครับ
แล้วอย่างเทียบอ่าอย่างอย่างที่อาจารย์บอกว่าเราแยกแยก ห้าเค สมมติเคสเคสในเคส ห้าเค เนี่ย
ครับ
เคส ห้าเค โมดูลเดียวเลยกับกับไปแยกทีละหนึ่งเนี่ยผมเอ่ออยากรู้ว่าค่าใช้จ่ายในเรื่องต้นทุนมันมันต่างกันสักกี่มากน้อยอะครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บวกไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์นิดเดียว แต่การ maintenance ทำง่ายกว่า
ง่ายกว่าเยอะ
เพราะว่าการรวมสายการรวมสายที่ที่ทำมานะครับ ถามว่าใช้สายเบอร์ใหญ่แล้วมันไม่มูลค่าหรอ
ก็ตามนั้น
มูลค่าทุกอย่างมูลค่าหมดเลยครับ แต่ถ้าเรื่องของการ maintenance การซ่อมบำรุงเนี่ย ช่างบ้านๆก็ทำได้ แต่ยังไงต้องแบบโอ้ทีมงานเบลอเบลามา มันโดนแล้ว มึงโดน แต่เราสามารถที่ทำงานได้ง่ายขึ้น
มันจะไป save cost ในเรื่องการ maintenance กับราคาด้วยโอเค
ถูกครับ แล้วก็ safety เวลาเราทำงานเราฉีดต้องล้างเวลาแผง แผงโซลาร์เซลล์ไม่อยากให้เช็ดบ่อยทำไงครับ ต้องทำความสะอาดนะ เหมือนรถท่านไม่ไม่ล้างสักเดือนสักปีไง ฝุ่นเต็มไหม มันสวยไหม เหมือนเอากระจกก็ได้เอาน้ำสาดเข้ามาโครมเอาขี้โคลนอ่ะ กูไม่ปัด ทำเป็นอินดี้ <laughs> ได้ไหม ไม่ได้ ก็เหมือนกันครับโซลาร์เซลล์ต้อง maintenance ต้องต้องทำความสะอาด แต่ที่โรงงานของพวกกันนะครับ เขาเอาบอทไปทำเลย ทำทำรางเลย ปืด ปืด เอ้าน้ำมึงทำไง ผมก็เอาเป็นสายสองจุดสาย พี อี อะครับ สองจุดสองมิล ต่อไปเลย เออเว้ย เข้าใจเล่นเว้ย <laughs> มันทำเป็นแบบแถวอะครับ แล้วมันมันวางแผนขึ้นมาเลยว่า